สวัสดีชาว Merisian สวัสดีผู้สนใจและก็ลูกค้า Merris ของเรานะครับ รวมทั้งสมาชิก Merris ของเรา ทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่นะฮะ ผม OhmMerrisMan ครับ วันนี้เรามา update ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของ Merris นะฮะ เดือนหน้าเราจะมีผลิตภัณฑ์ใหม่ออกจำหน่ายนะฮะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจมากๆ เหมาะสำหรับยุคไวรัสครองเมืองมากๆเลย ก็คือเม็ดอมฆ่าเชื้อนั่นเองนะครับ ชื่อ Merris Propolis Plus นะครับ ซึ่งจะเปิดจำหน่ายประมาณวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ และปัจจุบันนี้เราเปิดจองแล้วด้วยนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับ ส่วนผลิตภัณฑ์ Merris น้ำแร่ alkaline เก้าจุดห้า พี เอช ของเราหรือเป็นน้ำด่างนะครับ ก็ได้รับความนิยมมากๆเลย โอ้โห ปัจจุบันนี้นะครับ เราจะเห็นบนหน้า Facebook เนี่ย โอ้โห มีแต่คนโชว์ขวด Merris ของเรา มีคนดื่มแล้วได้ผล ดื่มแล้วสุขภาพดี ดื่มแล้วผ่อนคลาย ดื่มแล้วทำให้ร่างกายของเรานะครับ ปรับสภาวะความเป็นด่างนะครับ เพราะปกติอย่างที่บอกว่าถ้าเป็นกรดเราก็จะมีปัญหาสุขภาพ ดังนั้นการที่เราปรับสภาวะให้ร่างกายมีความเป็นด่างอ่อนๆเนี่ยก็จะดีต่อสุขภาพมากๆ และก็มันเหมาะมากๆกับยุคนี้ เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ เพราะว่าไวรัสเนี่ยเขาชอบสภาวะความเป็นกรด เขาไม่ชอบสภาวะความเป็นด่างนั่นเองนะฮะ ดังนั้นหลายคนเนี่ยซื้อไปดื่มแล้วก็สบายอกสบายใจ สุขภาพดีผ่อนคลายด้วยนะฮะ ไม่เครียดนะฮะ ไม่เครียดนะครับ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับความนิยมมาก ส่วนใครที่ยังไม่ได้ลองนะฮะ สั่งซื้อเข้ามาเลยฮะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นด้วยนะครับ ในการที่จะแถมตัว tester ตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ของเราก็คือ Merris Propolis Plus นั่นเอง น่าสนใจมาก โปรโมชั่นนี้สอบถามกันเข้ามานะครับ สำหรับอีก เรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับ ก็สมาชิกของเรานะครับ ตอนนี้เรามีสมาชิกเข้ามาในระบบของเรามากเลยฮะ มาเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายกับเรานะครับ มาทำธุรกิจกับเรา มีทั้งแต่วัยหนุ่มสาวนะครับ โห จนนู่นนะฮะ หกสิบ กว่าปีนะครับ หลายคนเนี่ยไม่เคยผ่านงานออนไลน์ ไม่เคยผ่านธุรกิจออนไลน์มาเลยนะครับ แต่ที่อยากจะบอกทุกท่านก็คือ คุณไม่จำเป็นต้องมีความรู้อะไรเข้ามาเลยนะฮะ ที่ Merris เขาเตรียม step เตรียมขั้นตอน เตรียมคลาสให้คุณทุกอาทิตย์ หมุนเวียนสับเปลี่ยน สอนคุณจนเป็นมืออาชีพ ย้ำว่าฟรีนะฮะ <laughs> ย้ำว่าฟรีนะฮะ ดังนั้นคุณไม่ต้องห่วงครับว่าคุณเนี่ยไม่เคยมีความรู้เลยนะ เพราะคุณป้าท่านหนึ่งเนี่ยอายุ หกสิบ กว่า เชื่อไหมฮะ ตอนแรกเนี่ยไม่เคยมีความรู้เรื่องนี้มาเลย แต่ทำด้วยใจรัก ทำด้วยความปรารถนาดีที่จะให้ทุกคนเนี่ยมีสุขภาพดีนะครับ ในยุคโควิดแบบนี้ โอ้โห ได้รับความนิยม แล้วรายได้แกก็เริ่มมี แก happy มากๆเลยที่ Merris ของเรานะครับ ผมก็เลยอยากจะบอกทุกคนนะครับ อยากจะบอกทุกคนที่กำลังมองหาวิธีการทำเงินบนโลกออนไลน์กำลังหารายได้เสริมบนโลกออนไลน์นะครับ ซึ่งแน่นอนที่สุดครับ มันก็มีเยอะจริงๆนะครับ แต่ผมอยากจะบอกว่าที่ Merris เนี่ยคุณสบายใจได้ เพราะว่าคุณไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียวนะครับ มาด้วยความเขาเรียกว่าถ้าใจคุณพร้อมที่จะเรียนรู้ เราก็ยินดีที่จะสอนให้คุณเนี่ยนะครับ กลายเป็นมืออาชีพ เป็นนักการตลาดออนไลน์ ที่คุณสามารถทำเงินกับผลิตภัณฑ์ของเรา ผลิตภัณฑ์ Merris ได้อย่างแน่นอน บริษัท พร้อมทุกทางจริงๆนะครับที่จะทำให้คุณนะครับเป็นผู้ที่มีรายได้บนโลกออนไลน์อย่างแน่นอนครับและวันนี้ในส่วนตัวผมเองของทีม OhmMerrisMan นะครับเรามีเว็บไซต์อีกหนึ่งเว็บไซต์นะครับที่จะรับสมัคร ทุกๆท่านเลยเข้ามาเป็นตัวแทนจำหน่ายด้วยระบบง่ายๆนะครับคุณสามารถที่จะเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท merris world ดอท คอม ของเรานะครับสามารถสมัครได้เลยนะครับสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายหรือจะสั่งซื้อผ่านที่เว็บนี้ได้เลยนะครับก็สามารถสอบถามเข้าไปหรือว่าคลิกเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท merris world ดอท คอม นะครับก็มีรายละเอียดแน่นอนครับครั้งหน้าเดี๋ยวเรามา update กันอีกนะครับรวมทั้งสาระดีๆที่จะนำมาฝากเรื่องราวดีๆที่ทำให้ที่จะทำให้ทุกท่านมีความสุขนะครับเพราะว่าในยุควิกฤตโควิดแบบนี้นะครับก็อย่าเครียดจนเกินไปนะครับสภาวะความเครียดเป็น ปัจจัยหนึ่งในการที่ทำให้ร่างกายของเราเกิดสภาวะความเป็นกรดนะครับดังนั้นลดความเครียดหน่อยพักผ่อนมากๆนะครับอย่าไปเครียดมากเกี่ยวกับโควิดนะฮะใครจะฉีดเข็มหนึ่งเข็มสองก็ไม่เป็นไรฮะแต่ต้องดูแลสุขภาพด้วยดูแลตัวเองด้วยนะครับในยุคแบบนี้นะก็เป็นห่วงเป็นใยจาก Merris ครับครั้งหน้าเรามาเจอกันอีกนะครับมาพูดคุยกันเรื่อง Merris และเรื่องการทำเงินทำงานกับ Merris ด้วยเล่าเรื่อง Merris ชีวิต Happy กับ OhmMerrisMan ครับ